สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านนี้เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นปีแล้วนะครับ ก็ มาส่งท้ายกันในคลิปนี้แล้วก็ซอก็คงมีคำอวยพรแล้วก็ พยายามจะส่งพลังบวก นะฮะก็คงต้องบอกงี้จริงๆนะครับว่าคลิปนี้จะพยายาม dark ให้นักน้อยที่สุด แล้วจะส่งพลังบวกให้กับเพื่อนๆเพื่อเตรียมตัวที่จะรับปีใหม่ที่จะถึงนะแล้วในตรงส่วนของพลังบวกก็ อย่างแรกเลย ก็คงต้องบอกอย่างเงี้ย จุดโดดเด่นของชาวราศีเมถุนมีอยู่ สองสาม เรื่อง ซึ่งเป็นสามเรื่องหลักๆนะฮะเป็นสามเรื่องหลักๆเรื่องเงิน เรื่องความรัก และก็เรื่องการงานเฮ้ยครบเลยนี่หว่าครบตามนั้นเลยนะฮะทั้งในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ซอต้องออกตัวอย่างนี้นิดนึงนะไม่ใช่ไม่มีสาย dark นะฮะ แต่รอบนี้เราจะไม่คุยสาย dark กันเลยหรือให้น้อยที่สุดอ่าอ่ะไปกันก่อนเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับซออยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยทำบุญทำทานหรือไปไหว้พระขอพร ในช่วงปลายปีอย่างนี้ จะเป็นผลดีกับชาวราศีเมถุนค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าดวงดาวนั้นมันมีกลิ่นไอที่ดีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะในเรื่องของการฝัน ในเรื่องของการไปทำบุญ นะครับหรือบางคนอาจจะมีกลิ่นไอของเจ้าที่เจ้าทาง ฉะนั้นเซนส์ของคนเราไม่เท่ากัน การสัมผัสและการรับรู้ไม่เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วซอจะไม่ได้อยู่ในสาย สายมูนะฮะเพื่อนๆที่ติดตามคลิปซอมาโดยตลอดจะรู้ว่าซอจะไม่อยู่ในสายมู แล้วซอจะไม่พูดถึงศาสตร์ที่ลึกลับจนเกินขอบเขต แต่รอบนี้เรามาส่งพลังบวกกัน นะครับเพราะว่าในเรื่องของสายมูของชาวราศีเมถุนมันมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอที่เป็นปฐมเกณฑ์แก่ดวงชะตาตนด้วย ฉะนั้นเมื่อมันมีความเป็นปฐมเกณฑ์ในดวงชะตาตน มันจึงส่งผลให้กับชาวราศีเมถุน ในมิติต่างๆนะก็อย่างที่บอกเนาะสามเรื่องหลักๆที่ชาวราศีเมถุนนั้น จะได้รับเต็มๆแล้วอย่าไปคนเดียวนะต้องบอกอย่างนี้นิดนึง อย่าไปคนเดียวนะครับท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องนะครับหรือมีลูกเด็กเล็กแดง หอบลูกจูงหลานหอบคุณพ่อคุณแม่ หอบเอา พี่น้องนะครับไปไหว้พระขอพรกันก็น่าจะเป็นผลดี เนาะเพราะว่าในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ยมันมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอนะครับที่มันบ่งบอกถึงจุดจุดนั้น แต่ถ้าจะเป็น dark เล็กๆนะฮะ ใครที่ฝันถึงเจ้าที่ใครที่ฝันถึงบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกไม่สบายใจ หรือแม้แต่โทษทีนะฮะฝันถึง คนในครอบครัวที่จากไปแล้ว ให้ไปทำบุญครับ บอกได้เลยนะฮะให้ไปทำบุญนะครับบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบมันจังหวะแบบคลื่นสมองหรือคลื่นจิตเนี่ย นะฮะมันไปปิ้งกันพอดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราไปสัมผัสกับสิ่งบางสิ่งอย่างบางอย่างได้ ซอต้องขอพูดทางวิทยาศาสตร์นิดนึงนะฮะว่า คลื่นสมองของคนเรากับคลื่นของพลังของวิญญาณ มันคนละคลื่นกัน มันเหมือน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ะ คุณจูนยังไงก็ไม่ติดอ่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม เขาก็อยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม บอกได้เลยยังไงก็หลบไม่ได้ ฉะนั้น ถ้าท่านใดที่สัมผัสในสิ่งที่ไม่ดี ให้รีบไปทำบุญ อย่างเร่งด่วนนะต้องบอกงี้จริงๆนะแต่ถ้าฝันโดยทั่วไปหรือฝันในเรื่องอะไรทั่วไปเงี้ยอ่าที่เป็นในเชิงบวกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปขอพรไหว้พระ นะแต่ก็อย่างที่บอกหอบคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือพา อ่าลูกเต้านะครับพาพี่น้อง ไปด้วยก็น่ายิ่งจะเป็นผลดีกับดวงชะตาตน อ่ะละเอาไว้แค่นี้สำหรับสายมูจริงๆ ถ้าจะพูดถึงสายมูนะครับซอมีทางวิทยาศาสตร์ คุยกับเพื่อนๆเป็นชั่วโมงจริงๆแต่รอบนี้เราก็ไม่เน้นหนักละนะฮะเพราะเดี๋ยวจะ กลายเป็นว่าซอกลายเป็นสายมูไปแล้วเหรออ่ะ ฉะนั้นในตรงส่วนของดวงดาวนะครับดาวเจ้าเรือนตนถึงจะไม่ได้มีกำลังถึงจะอยู่ในทุตสถานอย่างไรก็ตาม ซอบอกแล้วว่าเราจะไม่พูดถึงสาย dark กันเลย แต่ในตรงส่วนของดวงดาวนั้นนะครับก็บ่งบอกถึงว่าชาวราศีเมถุน นี่ครับนี่ครับจุดนี้เลยครับของชาวราศีเมถุนนะฮะ เอาพลังบวกไปก่อน ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะครับจินตนาการที่สุดขอบฟ้า ฉะนั้นท่านใดที่ทำงานในเรื่องของงานศิลปะ งานดนตรีการแสดงนะครับเป็นนักร้องนักแสดงหรืออะไรพวกนี้หรือชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับที่ ทำงานศิลปะนะครับก็จะมีความอาร์ตหรือแม้แต่บางคนนะครับบางคนเนี่ยทำมาด้านทางอ่าเขาเรียกว่า สถาปนิกอืมนะฮะก็จะออกแบบได้เลิศหรูอลังการงานสร้างไอเดียบรรเจิดนะครับหรือแม้แต่ graphic design ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั้นสุดยอดหรือแม้แต่ใครที่ทำงานภาคการเงิน จะมีโอกาสที่จะคิดในเรื่องของ Product Money ออกมาได้อย่างเฉียบคม และก็หลักแหลม ก็หมายความว่าเฮ้ยนี่คือพลังบวกที่จะได้ในช่วงปลายปีนี้ฉะนั้นใครที่ทำงานนะครับกำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดกำลังหมกมุ่นกับไอเดียกำลังหมดมุ่งมุ่นกับโปรเจกต์ที่จะนำเสนอนะครับกับบริษัทในปีหน้าหรือในเดือนธันวาคมนี้ก็ดี ก็คงต้องบอกว่า ดีใจด้วยกับชาวราศีเมถุนนะครับที่จะมีความคิดอันบรรเจิด นะ แล้วหลายๆคนนะฮะอาจจะไม่ได้มีความคิดบรรเจิดหรือไม่ได้ทำงานสร้างสรรค์อะไรเลยแต่ เขาเรียกว่าสรรหาสรรหาความสุขให้กับตัวเองในมิติต่างๆอ่านะครับเช่นใครที่ชอบออกกำลังกายแบบซ้อนเนี่ยก็อาจจะสรรหาแบบเอ้ยไปหาออกกำลังกายในที่แปลกๆไหมหรืออาจจะไปหาออกกำลังกายในที่แบบ เออมันทำให้เรามีความสุขมีบรรยากาศมีประสบการณ์แปลกๆอะไรเงี้ยอ่าก็เป็นไปได้นะครับหรือใครที่อาจจะพูดง่ายๆซะแบบเฮ้ยอยากจะ อ่า เขาเรียกว่าเหมือนลักษณะ หาความสุข ในด้านของความสุนทรีนะครับเช่นฟังเพลงเยอะกว่าปกติไหมนะครับหรือหลายๆคนหลายๆคนนะครับก็อาจจะ มองไปในเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่ง activity ของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันกิจกรรมแต่ละกิจกรรมในแต่ละชีวิตในแต่ละผู้คนไม่เหมือนกันไม่จำเป็นเลยครับ ใครชอบสิ่งไหนก็จัดสิ่งนั้นนะฮะเราจะเริ่มมีความคิดอยากจะทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้อยากไปตรงนั้นอยากไปตรงนี้อะไรประมาณนี้ฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็จะหาความสุขและความลื่นลมให้กับตัวเองได้อย่างเต็มปริ ไปดูด้านลบแบบ dark dark ยังไงซ้อเป็นสาย dark มันหลบไม่ได้นะครับ ก็คงเป็นความคิดที่ดูสับสน นะครับหลายๆคนมี ความละล้าละลัง คิดสิ่งนี้ไว้แต่ชอบอีกสิ่งหนึ่ง นะครับหรือตัดสินใจที่จะไปทางนี้แต่ก็ยังชอบอีกสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะลูกๆหลานๆที่กำลังจะเดินเข้ารั้วมหาลัยนะครับตรงนี้แหละที่เป็นปัญหาใหญ่ของชาวราศีเมถุนไม่ใช่ปัญหาที่คะแนนหรือการยื่น portfolio ไม่เกี่ยวเลยครับ บอกได้เลยตรงนั้นฉลุย ปัญหาใหญ่คุณคือ คุณกำลังจะเข้าคณะอะไรครับ นี่คือปัญหาใหญ่จริงๆนะฮะค่อยๆไต่ตองค่อยๆถามตัวเองอย่างรอบคอบจริงๆนะครับซออยากให้ลูกๆหลานๆมาดูดวงนะครับว่าหรือพ่อแม่นะพ่อแม่ที่กำลังเห็นลูกกำลังกุ้มในเรื่องของการ เข้ารั้วมหาลัยนะครับอยากให้มาปรึกษากับซ้อจริงๆว่า เส้นทางของเขาเนี่ยควรเดินในเส้นทางไหน คุณเคยเห็นไหมฮะสสหลายๆคน คำนำหน้าเขาคือนายแพทย์ เห็นไหม นายแพทย์นะฮะหรือแม้แต่ หลายๆอาชีพ คนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมีเพื่อนฝูงมาเยอะเนี่ยจะรู้นะฮะจบบัญชีมาไปยืนเขย่าก๋วยเตี๋ยว นะฮะ จบ กฎหมายมานะครับ ไปเป็นนายหน้าขายขายประกัน เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จำเป็นนะฮะว่าคุณเรียนสิ่งนั้นแล้วมันจะต้องถูกต้องเสมอไปฉะนั้นใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะครับแล้วอยากจะถามเรื่องดวงว่าตัวเองควรเรียนอะไรหรือลูกหลานของตัวเองควรเรียนในเส้นทางไหนหรือจะเดินในเส้นทางไหน ติดต่อมาได้ครับมีค่าครูแน่นอนซ้อบอกเลยนะมันเป็นเรื่องสำคัญแม้แต่ลูกของซ้อที่ตอนจะเข้ารั้วมหาลัย มีการพูดคุยกันนะฮะว่าคุณเข้าคณะนี้ได้คณะนี้ได้คณะนี้ได้ คุณจะเลือกอะไร นะครับซึ่งซ้อเลือกให้ลูกๆทุกคนนะครับมีคนโตคนเดียวนะครับที่แอบจะลั้นๆความคิดซ้อนนิดนึงก็เลยเขาเดินเดินในเส้นทางของดวงดาวของเขาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังไม่ได้เสียหายแต่ก็คงต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนมีเส้นทาง เหมือนกับการที่ไปชลบุรีจากกรุงเทพไปชลบุรี มีเส้นทางหลากหลายถ้าสมัยก่อนก็ออกมีนบุรีก่อน เข้าแปดริ้ววกเข้าชลบุรีบางคนก็ออกบางนาตราบางคนออกมอเตอร์เวย์บางคนก็อะไรเงี้ย เห็นไหม ฉะนั้นชีวิตของคนเรามีธงอยู่แล้วมีปลายทางอยู่แล้วมี target อยู่แล้ว อยู่ที่คุณจะเลือกเส้นทางที่จะเดินอ้อมไปมีนบุรีเข้าแปดริ้วแล้วออกชลบุรีไหม หรือคุณจะขึ้นมอเตอร์เวย์จบข่าวเห็นไหมชีวิตง่ายกว่ากันเยอะเลยอ่ะก็คงต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยความสำเร็จ มันอยู่แค่เอื้อม ซอต้องบอกจริงๆนะ เดือนนี้นะฮะความสำเร็จของชาวราศีเมถุนอยู่แค่เอื้อม แต่เอื้อมนี้ไม่ง่ายนะต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะฮะมันไม่ใช่ปากซอย นะฮะมันไม่ใช่ปากซอยจริงๆความสำเร็จนี้คุณต้องใช้ความพยายามแบบมากๆเลย แล้วคุณจะได้มาคุณจะไขว่คว้าในสิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าคุณกำลังจะเข้ารั้วมหาลัยไม่ว่าคุณจะกำลังจะสอบเข้าบรรจุงานไม่ว่าคุณจะมองหาความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสำเร็จคุณอยู่แค่เอื้อม แต่แค่เอื้อมนี้มันต้องใช้ความพยายามส่วนตัวและความตั้งใจจริงของคุณจริงๆว่าคุณมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จ นะฮะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันก็ไม่ได้เป็นขวากหนามอะไรที่แสนสาหัส ฉะนั้นพลังบวกตรงนี้ซออยากจะให้เพื่อนๆชาวราศีเมถุนก็คงต้องบอกว่า อ่านหนังสือเถอะลูกๆหลานๆทั้งหลาย นะครับเตรียมตัวสอบ นะเตรียมตัวยื่น portfolio นะเหนื่อยหน่อยแต่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ส่วนท่านใดที่กำลังมองหาความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมองในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจคุณทำอาชีพอะไรก็ตาม ความสำเร็จคุณอยู่แค่เอื้อม แต่เอื้อมนี้คุณจะต้อง เหนื่อยแน่นอนแล้วเหนื่อยแบบมากๆแบบกอไก่สิบตัว บอกได้เลยนะฮะไม่มีอะไรที่ง่ายแน่นอนฉะนั้น คุณอย่าถามแล้วคุณอย่าร้อง เหนื่อยจังเลยเครียดจังเลยหนักจังเลยยังไม่ได้พักผ่อนเลย นะฮะทนไปเถอะฮะสิ่งดีๆและความสำเร็จรอชาวราศีเมถุนอยู่ข้างหน้า อยู่ที่คุณจะเดินไปไหมหรือคุณจะบอกว่าเหนื่อยแล้วพอเถอะ แค่นั้นจริงๆนะฮะ ถ้าคุณบอกว่าเหนื่อยแล้วล่ะไม่เอาละฉันไม่สู้ฉันไม่แข่งขันละ จบครับมหาลัยที่คุณอยากเข้าไม่ได้เข้าคณะที่คุณอยากเรียนไม่ได้เรียนนะครับหรือแม้แต่คนที่อยากจะทำงานอยากจะได้เก้าอี้ตัวนั้นอยากได้เก้าอี้ตัวนี้ ไม่ได้ครับทั้งที่สอบอกแล้วนะไอเดียมันโปรเจกต์ทุกสิ่งทุกอย่างอะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยบรรเจิด อ่ะไปดูในเรื่องของสิ่งดีๆอีกแล้วนะฮะอีกแล้วครับท่าน ต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงวาจาเป็นเอก ต้องบอกงี้นะฮะปากเป็นเอกเลขเป็นโทเด็กยุคใหม่แบบเด็ก Gen Z จะไม่รู้จักนะครับหรือเด็กเจนอะไรนะเจนรุ่นใหม่นี่เขาเรียกอะไรนะซอจำไม่ได้นะฮะหลังจาก Gen Z ก็คงต้องบอกว่า ในตรงส่วนนี้ นะครับปากเป็นเอกเลขเป็นโทเนี่ยคือในรุ่นซอเนาะมันหมายถึงการที่จะพูดอะไรเพื่อนำสิ่งดีๆมาเข้าตัวเอง ไม่ใช่พูดยกยอตัวเองนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่หมายว่าเราจะพูดอะไรที่มันสร้างสรรค์ที่มันดูทำให้เรา ดูดี นะครับเช่นการ present งานการ present ใน portfolio หรือการพูดการจาอะไรนะฮะที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีแต่ความเจริญ นะฮะก็จะเป็นผลดีฉะนั้นก็อาจจะเป็นผลดีกับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจที่จะต้องไปตกลงติดต่อต่อรองอะไรนะฮะมันก็จะเป็นการใช้วาจาที่ ต้องบอกว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะฮะเช่นเราพูดไปปุ๊บเรามีสิทธิ์ที่จะโน้มน้าวให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราพูดหรือนำเสนอได้ด้วย อ่ะ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองทีนี้บอกแล้วเนาะเงินงานความรักเลิศ ไม่มีพลังบวกไม่มีพลังลบนะฮะโทษทีไม่มีพลังลบจะมีแต่พลังบวกเงินทองนี่ดาวศุภเคราะห์ไปเหยียบเรือนดาวการเงินอยู่และมีการทำมุมนะฮะของดวงดาวที่ส่งผลดีกับเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีเมถุนดาวการเงินเป็นปทุมเกณฑ์แก่ดวงชะตาไม่ดีไม่ได้นะครับมันต้องเลิศมีพฤหัสเหยียบเรือนการเงินอีกไม่ดีไม่ได้มันต้องเวอร์วังแน่นอน ฉะนั้นใครที่มองหาความก้าวหน้าใครที่มองหาโบนัสก้อนโตใครที่กำลังมองในเรื่องของเงินทองที่จะมาหลากรูปแบบไม่ว่าคุณจะทำมาหากินไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะในเรื่องของโบนัสขายบ้านขายรถนู่นนี่นั่นเงินทองมาหมดครับหรือแม้แต่จะกู้หนี้ยืมสิน มาเลยนะฮะเงินไหลมาเทมาแบบของจริง แล้วเป็นเงินก้อนโต ต้องบอกงี้นะฮะซึ่งคำว่าก้อนโตเนี่ยซอต้องอธิบายอย่างนี้นิดนึงคำว่าก้อนโตของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ คนบางคนเงินแค่ร้อยบาทนี่โอ้โหถือว่ามากแล้วนะ คนบางคนเงินล้านหนึ่งนี่ถึงถือว่าเยอะ มันไม่เท่ากันฮะคำว่าเงินก้อนโตฉะนั้นคำว่าเงินก้อนโตในที่นี้คือทำให้เรายิ้มได้ นะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองจะหลั่งมาไหลมานะครับเหมือนสายน้ำที่ไม่มีขาดสาย แล้วเร่งจังหวะนิดนึงนะใครที่เป็นระบบราชการ ในเดือนตุลาที่ผ่านมา ถ้ามีการปรับขั้นปรับตำแหน่งได้เงินเดือนไปแล้วก็ดีใจด้วยใครที่กำลังรอเงินโบนงโบนัสนะฮะซอก็เห็นใน TikTok นะฮะโชว์หลากันทุกบริษัทเลยว่าอ่ากี่เดือนบวกกี่บาทนะฮะโอ้ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ทำงานโรงงานนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น สายการผลิตหรือพนักงานออฟฟิศนะครับก็ดีใจด้วยกับทุกแผนกทุกคนนะครับ ฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยถามหาเรื่องเงินเรื่องทองได้ตามนั้นครับ จะไม่ได้ยังไงฮะดาวพฤหัสเป็นอุดในชะตาเหยียบเรือนการเงินของชาวราศีเมถุนในรอบสิบสองปีจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้งครับ อืมแล้วรอบนี้เป็นแค่รอบชิมลางนะ ต้องบอกงี้นิดนึงรอบนี้เป็นแค่รอบชิมลางยังไม่ใช่ของแท้ครับฉะนั้นถ้าท่านใดที่พลาดหวังท่านใดที่ยังเงินเดือนไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องตกอกตกใจต่อกันเลยครับเรื่องงานนะฮะก็เป็นดาวดวงเดียวกันอีกซึ่งดาวการงานนั้นมีกำลังเป็นอุดจะต้องได้การโปรโมทตำแหน่งหน้าที่และเงินเดือนแน่นอนฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับซอเกริ่นไปแล้วว่ารอบนี้คือรอบชิมลางฉะนั้นไปรอปีหน้าครับจากกลางปี มีรุ้นอีกรอบหนึ่งฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับ เงินทองกองอยู่ตรงหน้า คุณจะไขว่จะคว้าจะฉกจะฉวยคุณต้องออกแรงครับ นะต้องบอกงี้จริงๆคุณต้องออกแรงถ้าคุณไม่ออกแรงคุณไม่ได้มานะครับไม่ว่าจะเงินนะฮะ เงินเงินเดือนขึ้นนะครับโบนัสออก โอ ที มานะครับหรือขายที่ขายทางหรือจะเอาบ้านเอารถไปรีไฟแนนซ์เงินก้อนโตจะมา ฉะนั้นยินดีกับชาวราศีเมถุนด้วยและในเรื่องของการงานนั้นก็จะมีความเติบโตมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่ ต้องบอกเลยนะฮะกำลังเป็นอุดมันไม่ใหญ่ไม่ได้ฮะ หมายความว่าเฮ้ยฉันหวังเก้าอี้ผู้ช่วยอยู่ฉันหวังเก้าอี้รองกรรมการหวังเก้าอี้รองผู้จัดการหวังเก้าอี้ผู้จัดการหวังเก้าอี้ผอ.หัวหน้าฝ่าย ชาวราศีเมถุนเป็นราศีต้นๆที่จะต้องชิงดำกันเองครับ นี่ตรงนี้เป็นจุดเหนื่อยใจ ถ้าคนที่กำลังแข่งขันกับคุณเป็นเมถุนด้วยกัน นี่หนักใจ บอกได้เลยนะแต่ถ้าเขาเป็นราศีอื่นนะฮะ คุณก็แอบจะยิ้มได้ที่มุมปาก อ่ะไปดูเรื่องความรักอีก ซอบอกแล้วนะสาย dark ซอจะไม่พูดถ้าเพื่อนๆบอกว่าไหนบอกว่ามันดี ซอบอกแล้วว่ารอบนี้ไม่คุยสาย dark ไม่ใช่มันไม่มี มันมีแต่ไม่พูดถึง ฉะนั้นในเรื่องของความรักก็มาพูดสายบวกพลังบวก positive กันอีกนะฮะว่า ในเรื่องของความรักความใคร่ของชาวราศีเมถุนนั้นนะครับ มีโอกาสได้คนที่เวอร์วังอลังการโดยเฉพาะคนโสดนะฮะดีใจกับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านด้วย ว่า ตอนเนี้ย ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตบอกได้เลยนะฮะคนนั้นคือคนที่มาแบบสำเร็จรูป ทำไมต้องสำเร็จรูป งานก็มีแล้ว การศึกษาก็มีแล้ว นะครับ เงินเดือนก็ดีแล้ว บ้านก็ผ่อนอยู่รถก็มีแล้ว นะฮะมาแบบสำเร็จรูปฉะนั้นหมายว่าคุณจะได้ของดีอะนะฮะคุณจะได้ของดีหรือถ้าจะพูดแบบภาษาบ้านๆให้เข้าใจแบบรุ่นซ้อนนะฮะเขาเรียกว่าหนูตกถังข้าวสารเด็กยุคใหม่เคยได้ยินประโยคนี้ไหมฮะรุ่นซ้อนนี่พูดกันให้ อ่าชินหูชินปากเลยนะครับหนูตกถังข้าวสารหมายว่าหนูที่ตกลงไปในถังข้าวสารมันไม่ต้องทำอะไรฮะมันนั่งกินนอนกินอยู่ในถังข้าวสารนะ หมายว่าคุณจะได้คู่ที่แบบเฮ้ย ดีอะ คือแบบอาจจะสายเปย์ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอ่าเด็กยุคใหม่เนี่ยก็ชอบอยู่แล้วเนาะนะครับก็ตามที่เพลงเขาร้องนะฮะฉะนั้นบอกได้เลยใครที่โสดอยู่ก็ดีใจด้วยส่วนใครที่กำลังมีแผนที่จะแต่งงานนะครับก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับ ในเรื่องของความรักก็เวอร์วังอลังการ แล้วน้อยถึงน้อยที่สุดสำหรับคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะฮะ น้อยถึงน้อยที่สุด อย่างน้อยๆคุณจะต้องได้ของมีค่าเขาในช่วงปลายปีนี้ ขอให้โชคดี